สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ เขารู้ว่าหยวนเอินเย่ฮุยจะใช้เนตรปีศาจสีม่วงเพื่อตอบโต้การโจมตีของเขา เขารอโอกาสนี้เพื่อใช้การแปลงร่างมังกรคู่ ในความเป็นจริงถ้าหยวนเอินเย่ฮุยใช้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของลิงยักษ์ไททัน มันคงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะประสบความสำเร็จ ความแข็งแกร่งและพลังป้องกันของลิงยักษ์ไททันนั้นแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ แม้แต่เซี่ยเซี่ยก็ไม่มีความมั่นใจในการเอาชนะพวกเขา เขาได้เตรียมการนับไม่ถ้วนสำหรับวันนี้ เขาคาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของลิงยักษ์ไททันนั้นเหมาะสมกว่าสำหรับการต่อสู้เพราะมันสามารถบินเหนือพื้นผิวของทะเลสาบเทพสมุทร กลยุทธ์ของเขาถูกจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าเพื่อตอบโต้ด้านนี้ ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นตามที่เขาวางแผนไว้ เนตรปีศาจสีม่วงไม่ได้ทรงพลังอย่างที่เขาคิด บางทีหยวนเอินไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่เธอควรมี เนตรปีศาจสีม่วงของเธอพ่ายแพ้อย่างง่ายดาย โดยทักษะการแปลงร่างมังกรคู่ดูเหมือนว่าเขาจะทำลายมันด้วยการโจมตีร่วมกันของมังกรแสงรวงตาเพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องใช้การแปลงร่างมังกรคู่ เขาทำงานหนักมาหลายวันและชัยชนะของเขาดูเหมือนจะง่ายเกินไป มันมาอย่างง่ายดายจนแม้แต่เซี่ยเซี่ยก็พบว่ามันไม่น่าเชื่อ เจ้าโง่หรือเปล่า เมื่อเผชิญกับคำถามของเซี่ยเซี่ย หยวนเอินเย่หุยก็กอกตาใส่เขา ในเวลาเดียวกันเธอเอื้อมมือออกไปคว้าไหล่ของเขา เพื่อไม่ให้เขาอยู่กลางอากาศหลังจากที่เขาสูญเสียการเสริมประสิทธิภาพจากทักษะวิญญาณของเขาไป แสงของกิจมังกรคู่ในมือของเซี่ยเซี่ยจางลง เขาจ้องไปที่หยวนเอินเย่หุยอย่างว่างเปล่าและทำหน้าบึ้ง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นจริงๆ หยวนเอินเย่หุยทำตาเจ้าชู้ เธอทำตัวราวกับว่าเธอเป็นคนอื่น นี่ไม่ใช่หยวนเอินเย่หุยที่มีความเย็นชาที่เขารู้จักมาโดยตลอด นี่เจ้า บุคคลไม่ใช่ก้านหญ้าหรือต้นไม้ คนคนหนึ่งจะไร้ความรู้สึกได้อย่างไร ในขณะที่เธอมองไปที่คนโง่ที่อยู่ข้างหน้าเธอ หยวนเอินเย่หุยไม่สามารถยับยั้งตัวเองและตบหัวเขาได้ ทั้งสองลงมาจากฟากฟ้าและลงสู่บนใบบัวของพวกเขา ใบหน้าที่สวยงามของหยวนเอินเย่หุยแดงเล็กน้อย เมื่อเธอปล่อยเขาไป เซี่ยเซี่ยเข้าใจสถานการณ์ในขณะนั้นอย่างแท้จริงเท่านั้น ทันใดนั้นเขาก็ตะโกนเสียงดังขณะที่เขากระโดดขึ้นไปในอากาศ แต่ทว่าเขาจำได้ทันทีถึงความเศร้าโศกของซูลี่จือ หลังจากความสุขอันยิ่งใหญ่ก่อนหน้านี้ เขาพยายามควบคุมร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว และลงมาเบาๆบนใบบัวเหมือนต้นหลิว หยวนเอิน ข้ารักเจ้า จากนี้ไปถ้าเจ้าบอกให้ข้าไปทางตะวันออก ข้าจะไม่ไปทางตะวันตก ถ้าเจ้าอยากให้ข้าจับหมา ข้าจะไม่ไล่ตามไก่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าจะเป็นของเจ้า เซียเซียไม่ได้ลงสู่บนใบบัวของเขาเอง แต่เขาลงไปที่หยวนเอินเย่ฮุยแทน แม้ว่าซูลี่จือจะอ้วนกว่าเขามาก แต่ในแง่ของความหนาของใบหน้า ซูลี่จือก็ไม่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ แม้ว่าใบหน้าทั้งสองข้างจะรวมกันเซี่ยเซี่ยกอดหยวนเอินเย่หุยแล้วในขณะที่เขากระโดดด้วยความปิติยินดี นี่เจ้า เรายังไม่ถึงช่วงสุดท้ายด้วยซ้ำ ระวังการกระทำของเจ้า ถังหยินเหมินกล่าวด้วยรอยยิ้มจากที่ไกลๆ เมื่อถังโอเรียนเห็นสิ่งนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุด ในที่สุดเซียเซียก็ได้รับสิ่งที่เขาหวังไว้ หลังจากหลายปีที่เหน็ดเหนื่อย เขามีความสุขอย่างแท้จริงสำหรับพวกเขา เขายังเพ่งมองไปทางไกลตามสัญชาตญาณ ซูลี่จือประสบความสำเร็จ เซียเซียประสบความสำเร็จ แต่แล้วตัวเขาเองล่ะ เป็นภาพที่หายากมากที่หยวนเอินเย่ฮุยไม่ได้ระเบิดเพื่อนคนนี้ออกไป เธอเพียงแค่ผลักร่างกายของเขาให้ห่างจากตัวเองเล็กน้อย และพูดเบาๆว่า ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าเจ้ายังทำให้ข้าอายข้าจะกลับคำ เจ้าทำไม่ได้นะ เซียเซียรีบปล่อยหยวนเอินเย่ฮุย ขณะที่เขามองดูใบหน้าที่สวยงามตรงหน้าจมูกของเขา การหายใจของเขาก็หนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในที่สุดเขากับเธอก็สมหวัง อธิบายได้ว่าเซียเซียรู้สึกอย่างไร เซียเซียดึงมือของหยวนเอินเย่ฮุย เขาเหยียดแขนขวาและนำใบบัวเข้าหาตัว เขาก้าวขึ้นไปบนนั้นและพาเธอไปกับเขา ขณะที่พวกเขากลับไปยังตำแหน่งเดิมของเขา ความรู้สึกอึดอัดหดหู่และบีบคั้นที่เขาเคยรู้สึกก่อนหน้านี้ได้หายไปแล้วในตอนนี้ เขามองไปรอบๆอย่างมีเสน่ห์ใบหน้าที่ดูมีชัยทำให้หยวนเอินเย่ฮุยเริ่มสงสัยว่าเธอเลือกถูกแล้วหรือไม่ โดยเลือกเขาแบบนั้น แต่ทว่ามีผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้เลือกใคร ตามกฎแล้ว นักเรียนหญิงที่ไม่ได้ถอดหมวกไม้ไผ่ในรอบนี้ จะต้องรอจนถึงรอบสุดท้ายก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ทำการเลือก ผู้หญิงหมายเลข 17 เจ้าจะเลือกนักเรียนชายที่เจ้าชื่นชอบหรือไม่ ความอึดอัดทั้งหมดของถังโอเหรินหายไปในทันที สายตาของเขาแล่นไปหลายร้อยเมตร จากผิวน้ำของทะเลสาบและจ้องไปที่หญิงสาวคนนั้นโดยตรง สายตาของทุกคนก็จดจ่ออยู่กับเธอเช่นกัน นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่คาดเดาตัวตนของเธอได้แล้ว เซียเซียและหยวนเอินเย่ฮุยก็สงบลงเช่นกัน พวกเขามองไปที่หญิงหมายเลข 17 ที่ยืนอยู่ห่างไกลจากพวกเขา จากนั้นพวกเขามองไปที่ถังเหรินและสามสาวที่อยู่รอบตัวเขา การแสดงออกของทั้งคู่ดูน่ากลัวเล็กน้อย ทำไมเธอไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยใบหน้าของเธอ เขากลับมาแล้ว เธอน่าจะดีใจไม่ใช่เหรอ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสอง ที่ทำให้พวกเขาไม่รับรู้ซึ่งกันและกัน แม้ว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากันอยู่แล้ว ภายใต้สายตาที่จดจ่อของทุกคน ผู้หญิงหมายเลข 17 ส่ายหัวเบาๆหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง การเคลื่อนไหวของเธอนั้นเล็กน้อยและเรียบง่าย แต่ทำให้ถังเหรียญยืนอยู่บนใบบัวของเขา รู้สึกราวกับว่าเขาตกลงไปในขุมนรก เธอส่ายหัว เธอไม่ได้ทำการเลือก เธอไม่เลือกเขาจริงๆ เธอไม่ได้เลือกใคร หรือแม้แต่ถอดหมวกไม้ไผ่ของเธอออก ไม่ต้องสงสัยเลยนั่นหมายความว่า เธอไม่มีใครที่เธอชื่นชอบ และเธอก็ไม่สนใจที่จะหาคู่ของเธอ ในเทศกาลหาคู่ของทะเลสาบเทพสมุทรในปีนี้ ถังหลินรู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างเข้าครอบงำหัวใจของเขาในทันใด เขารู้สึกหายใจลำบากในทันที ดวงตาของเขาเบลอเล็กน้อย และตอนนี้ขอบริมฝีปากของเขามีความขมขื่นเล็กน้อย ทุกสิ่งที่พวกเขาได้ประสบมาด้วยกันนั้น ท่วมท้นอยู่ในใจของเขา ทำไมเจ้าไม่เลือกข้า ทุกการเผชิญหน้าคือการพบกันอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปนาน เขาถูกดูหมิ่นเพราะขาดพรสวรรค์ ต่อสู้กับเพื่อนร่วมห้องของเขาไม่นานหลังจากที่เขาเข้าเรียนในสถาบัน และได้รับมอบหมายให้อยู่ในห้องที่ 5 ซึ่งเป็นห้องที่อ่อนแอที่สุดทั้งหมดนี้ถูกส่งไปตามโชคชะตาของเขา เขาเคยรู้สึกทำอะไรไม่ถูกและหลงทาง แม้ว่าจิตใจของเขาจะแข็งแกร่งแต่ในความมืดมิด เขายังเป็นเด็ก ในโลกที่มองไม่เห็น เขาได้พบกับใครบางคนหลังจากที่รอคอยมานาน มันเป็นวันที่สงบและมีแดด ก้อนเมฆบางๆที่แขวนอยู่บนท้องฟ้า ลมพัดโชยมา ส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ บนสนามที่ทุกคนเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ เขาได้พบกับร่างสีขาวบริสุทธิ์อย่างไม่คาดคิด เธอมีลักษณะที่ละเอียดอ่อนและสวยงาม ผมสีดำยาวและตาสีดำ เธอดูเหมือนจะมีอากาศแปลกๆเกี่ยวกับเธอขณะที่เธอเดิน ทำไมเจ้าถึงใส่โซ่เหล็กล่ะ ก็เพื่อฝึกฝนร่างกายของข้า อาจารย์คาดหวังในตัวข้าสูงมาก เมื่อพวกเขากินดูเหมือนเธอจะสังเกตเห็นความอยากอาหารที่น่าตกใจของเขา เธอส่งขนมปังของเธอให้เขา ข้าทานอิ่มแล้ว ข้าจะเอาส่วนนี้ให้เจ้า ท่าทางเดียวดึงพวกเขาเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ทุกอย่างราบรื่นราวกับเป็นความห่วงใยจากเพื่อนเก่า เธอเป็นกูเย่และเหมือนกับน้ำลึกของบ่อน้ำโบราณ เธอเก็บความลับไว้มากมายภายในตัวเธอ เธอยังเป็นเหมือนดวงจันทร์อันกว้างใหญ่และเย็นเยียบ ซึ่งทำให้ดวงตาของเขาสว่างไสว ทางเหรียญเป็นเหมือนย่านเงินครามที่ต่ำต้อย ขณะที่กูเย่เป็นเด็กอันเป็นที่รักซึ่งได้รับพรจากทาสคนหนึ่งเดินไปตามกระแสน้ำอีกคน เดินสวนกระแสน้ำในช่วงเวลาอันรวดเร็ว พวกเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหลังจากแยกทางกันมานาน ข้าจะกอดเจ้าให้แน่นไม่ว่าเจ้าจะไปทางไหน พวกเขาแสดงข้อตกลงโดยปริยายในทัวร์นาเมนต์เลื่อนระดับชั้น และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในแท่นบูชาวิญญาณ พวกเขากลายเป็นเพื่อนกันในความหมายที่แท้จริง 3 ปีผ่านไป ทัศนคติของเธอที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เธอไม่เป็นมิตรอย่างที่เคยเป็นมา และดูเหมือนว่าเธอจะเหินห่างจากเขา เมื่อคนสองคนเดินทางบนถนนที่ขัดแย้งกันชะตากรรมของพวกเขาอาจถูกตัดขาด สิ่งที่คงอยู่ตลอดไปคือวิญญาณยุทธการต่อสู้ และความผูกพันระหว่างจิตวิญญาณของพวกเขา พวกเขาไม่ใช่คู่ครองของกันและกันงั้นเหรอ ทุกอย่างเป็นเหมือนภาพลวงตาในก้อนเมฆในเสี้ยววินาทีนั้น เมื่อเธอส่ายหัวในขณะนั้นราวกับใบมีดคม ได้ตกลงมาจากฟากฟ้า มันฟาดฟันไปที่แผ่นดิน เป็นเวลากว่า 3 ปี มากกว่า 1,000 วันและ 1,000 คืนที่แยกจากกัน มีเพียงเธอเท่านั้นในหัวใจของเขา ในทางกลับกัน เธอไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยตัวเองกับเขา เมื่อเขาพบเธอที่งานหาคู่เทพสมุทร มันกลายเป็นความขมขื่นและความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ ได้แผ่ออกมาจากใจของเขา พี่ชาย เสียงคร่ำครวญแผ่วเบาของนาเอ๋อก้องอยู่เคียงข้างเขา ทางโอเรนหันศีรษะของเขา เขามองเธออย่างแข็งทื่อและยิ้ม นาเอ๋อตกตะลึง เธอไม่เคยเห็นพี่ชายของเธอยิ้มแบบนั้นมาก่อน มันเป็นรอยยิ้มที่แข็งทื่อและเคอะเขิน ด้วยความสิ้นหวังและความอ้างว้าง ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังเจ็บปวด ความเจ็บปวดแสนสาหัสเธอกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว เธอมองดูเขาจากระยะไกลภายใต้หมวกไม้ไผ่และผ้าคลุมหน้า เขาไม่เห็นว่าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เขาไม่เห็นว่าขนตายาวของเธอสั่นไหวเบาๆ เธอปรารถนาอย่างแท้จริงว่าจะสามารถเปิดเผยตัวเองได้แต่ก็ค่อนข้างชัดเจนว่า เธอไม่แน่ใจเมื่อจำเป็นต้องทำการเลือกรอบที่ 4 ของเทศกาลหาคู่เทพสมุทรได้จบลง เอาละ เนื่องจากผู้หญิงหมายเลข 17 ไม่เต็มใจที่จะเลือก เราจะไม่บังคับเธอ แต่ทว่าเจ้ายังคงไม่ได้รับอนุญาตให้ออก เนื่องจากยังมีรอบสุดท้ายอยู่ ผู้หญิงของเราทุกคนได้โปรดกลับไปที่ตำแหน่งของเจ้า ตัวเลือกของเจ้าก่อนหน้านี้ได้ทำการบันทึกไว้แล้วต่อไป เป็นรอบสุดท้ายของเทศกาลหาคู่เทพสมุทรต่อไปผู้ชายจะได้รับโอกาสในการเลือกขั้นสุดท้าย หากพวกเจ้าทุกคนเลือกผู้หญิงที่เลือกเจ้าก่อนหน้านี้ เราจะส่งคำอวยพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เจ้า และแสดงความยินดีกับทุกคนในความสำเร็จของความรักในส่วนนี้ หญิงสาวแห่งท้องทะเลที่เลือกผู้ชายแล้ว มีเวลา 30 วินาทีในการแสดงสิ่งที่เจ้าอยากจะบอกพวกเขา โดยเฉพาะกับผู้ชายที่มีผู้หญิงหลายคนเลือกไว้ หญิงสาวแห่งท้องทะเลของเราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจ ให้ผู้ชายที่พวกเขารัก หากผู้ชายเลือกผู้หญิงที่ไม่เลือกเขา เจ้าทั้งคู่มีเวลา1 นาทีในการสารภาพ แต่ทว่าข้าต้องเตือนพวกเจ้าทุกคนด้วยว่า หากเจ้าเลือกผู้หญิงที่ไม่ได้เลือกเจ้าก่อนหน้านี้ อัตราความล้มเหลวก็จะสูงมาก ในขณะเดียวกันยังมีกฎอีกข้อหนึ่งที่ทุกคนควรทราบ ในรอบสุดท้ายนี้ คู่รักที่ประสบความสำเร็จอาจเป็นเหยื่อของการลักพาตัวเจ้าสาวในภายหลัง ในรอบการลักพาตัวเจ้าสาว เจ้าทั้งคู่จะต้องเผชิญหน้ากับเจ้าสาวที่ถูกลักพาตัวไปพร้อมกัน หากเจ้าสามารถไปถึงชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรได้อย่างง่ายดาย ถือว่าเจ้าทั้งคู่ประสบความสำเร็จ ดีมาก โปรดเตรียมการที่จำเป็น ในรอบนี้ที่มีชื่อว่าความสุขชั่วนิรันดร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราจะปฏิบัติตามข้อตกลงการจับฉลากก่อนหน้านี้ คนแรกที่ออกมาข้างหน้าคือเซียเซีย มันเร็วมาก ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะจับฉลากได้เจ้า ดูเหมือนว่าเราสามารถแสดงความยินดีกับเจ้าล่วงหน้าได้ แต่ผู้ที่ต้องการลักพาตัวเจ้าสาวก็สามารถเริ่มเตรียมตัวได้เช่นกัน เซียเซียมองดูทุกคนรอบตัวเขาอย่างดุเดือด ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ไม่ต้องกังวลพี่ชาย จะไม่มีใครลักพาตัวเธอไป ข้าคิดว่าเจ้าคนเดียวที่มีความกล้าที่จะจับคู่กับลิงยักษ์ไททัน ไปเถอะ เซียเซียจ้องมาที่เขาอย่างไม่พอใจจากนั้น เขาก็กระตุ้นให้ใบบัวลอยออกมา เขามาถึงจุดที่ด้านหน้าของผู้ชายทั้งหมดอย่างมีความสุข ข้าเลือกหยวนเอินเย่ฮุย เขาหมดความอดทนและตะโกนก่อนที่ใบบัวจะหยุดลงอย่างสมบูรณ์ นี่เจ้ายังไม่ถึงคิวของเจ้า หลานมู่ซือไม่สามารถช่วยให้หัวเราะได้ เซียเซียพองหน้าอกของเขาและพูดด้วยน้ำเสียงที่กล้าหาญและมั่นใจ ข้าจะเลือกเธอโดยไม่คำนึงถึงมัน ข้าไม่มีทางเลือกใคร ใบบัวที่อยู่ใต้เท้าของหยวนเอินเย่ฮุยลอยออกมา ข้าไม่รู้ว่าการเลือกคู่รักที่น่าอายคนนี้เป็นทางเลือกที่ถูกต้องหรือไม่ แต่ข้าแค่อยากจะออกไปจากที่นี่ตอนนี้จริงๆ เซียเซียหัวเราะออกมาดังๆ ข้าเป็นคนของเจ้าต่อจากนี้ไป เขาแตะปลายเท้าเบาๆกับใบบัวในขณะที่เขาข้ามน้ำไปยังหยวนเอินเย่ฮุยด้วยความเร็วสูง หยวนเอินเย่ฮุยปรารถนาจะตบเขาอย่างแรง แต่ในช่วงเวลานั้นเมื่อเขาจับมือเธอไว้ก่อนหน้านี้ เธอรู้ว่าเธอจะไม่ปฏิบัติต่อเขาแบบที่เธอเคยทำมาก่อนอีก เขาไม่เคยยอมแพ้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอลืมความพยายามของเขาในการฝึกฝนอย่างอุตสาหะตลอดมา เพื่อเธอได้อย่างไร เธอไม่ยอมรับการเกี้ยวพาราสีของเขา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอไม่สนใจเขา เขามีจุดอ่อนมากมาย แต่จุดแข็งของเขาคือความภักดีของเขา เขาไม่เคยแสดงความสนใจผู้หญิงคนอื่นเลย และเขาก็คอยอยู่เคียงข้างเธอเสมอ บางทีเขาอาจไม่รู้ว่าเธอถูกสัมผัส ไม่ใช่เพราะการสารภาพรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือความตั้งใจที่จะฝึกฝนเพื่อเธอ แต่เพราะเขากวาดพื้นและเติมน้ำในอ่างให้เธอทุกเช้า เมื่อพวกเขาอยู่ที่หอพักนักเรียนทำงาน เธอชอบที่เห็นเขาทำงานหนักเพื่อเธอ เขาเงียบและจดจ่ออยู่กับเวลานั้น และมีความรู้สึกอ่อนโยนในดวงตาของเขา บางทีเธออาจรู้สึกประทับใจกับวิวจากด้านข้างของเขาในวันนั้น ในใจเธอ เธอเลือกเขามาระยะหนึ่งแล้ว แต่เธอกลับกลัว เธอกลัวว่าเขาจะทำตามแรงกระตุ้นเท่านั้น การทดสอบที่กินเวลากว่าพันวันและพันคืน เป็นหลักฐานยืนยันความเพียรพยายามของเขา การทำงานหนักของเขาได้ผลดีและในที่สุด เขาก็กลับมาพร้อมกับความงามในอ้อมแขนของเขา เอาละข้ากำลังจะประกาศคู่รักที่ประสบความสำเร็จคู่แรก จากเทศกาลหาคู่เทพสมุทรประจำปีนี้ พวกเขาคือหยวนเอินเย่ฮุยและเซียเซีย ยินดีด้วย เจ้าทั้งสองจะได้รับพรจากเทพสมุทรและความปรารถนาดีของสถาบันการศึกษา ข้าหวังว่าเจ้าทั้งคู่จะถูกลิขิตให้ไปจุติ3 ครั้ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป มีแสงระยิบระยับเกิดขึ้นจากชายฝั่งของทะเลสาบเทพสมุทรอันไกลโพ้น และระเบิดเป็นดอกไม้ไฟพร่างพรายบนท้องฟ้า รอยยิ้มและความทะลึ่งบนใบหน้าของเซียเซียหายไปอย่างสมบูรณ์ภายใต้แสงของดอกไม้ไฟ เขาจับมือหยวนเอินเย่ฮุยขณะที่เขาพูดเบาๆว่า หยวนเอิน ข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดี แน่นอนข้าจะทำเช่นนั้น ข้าจะปกป้องเจ้าด้วยชีวิตของข้า และข้าจะยอมสละโลกทั้งใบเพื่อเจ้า ข้ารักเจ้าและข้าจริงใจ เจ้าเป็นคนเดียวที่ข้ารักในชีวิตนี้ หยวนเอินเย่ฮุยมองมาที่เขาด้วยความงุนงง รูปลักษณ์ที่จริงใจของเขาทำให้หัวใจของเธอสั่นเทาเบาๆ เธอก้มศีรษะลงด้วยความเขินอายเล็กน้อย เซียเซียไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไป ในขณะที่เขาอ้าแขนขึ้นและกอดเธอ คราวนี้เธอไม่ได้ผลักเขาออกไป แต่โอบแขนรอบเอวของเขา เสียงปรบมือดังสนั่นก้องจากฝั่งเหนือผิวทะเลสาบ การปรากฏตัวของคู่รักคู่แรกในเทศกาลหาคู่ทำให้ทุกคนเชียร์กันอย่างตื่นเต้น ดวงตาของเซี่ยเซี่ยแดงก่ำเพราะเขารอวันนี้มานาน เขารอการมาถึงของวันนี้มานานเกินไปจริงๆ และด้วยความยากลำบากเช่นกัน ถังหลินก็ปรบมือเสียงดังเช่นกัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขอแสดงความยินดีด้วยอีกคน ยินดีด้วยหยวนเอินและเซี่ยเซี่ย ดอกไม้ไฟก็สงบลง ใบบัวที่อยู่ใต้เซี่ยเซี่ยและหยวนเอินเย่ฮุย เปลี่ยนเป็นสีทองก่อนส่งไปยังฝั่ง ไม่มีใครมาลักพาตัวเจ้าสาว พวกเขาได้รับพรของทุกคนแทน ทั้งคู่มาถึงฝั่งแต่พวกเขาไม่ได้จากไปนอกจากนี้ ยังมีซูลี่จือและเย่ชิงหรานที่เพิ่งเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่ยืนอยู่กับพวกเขา ข้าขอโทษพี่ใหญ่ชิงหราน ข้าผิดเอง ที่ไม่ได้ทำให้เจ้าเห็นดอกไม้ไฟ ซูรี่จือมองเย่ชิงหรานที่อยู่ข้างๆเขาอย่างขอโทษ เย่ชิงหรานจับมืออ้วนๆเหมือนตอนเด็กๆ ที่นี่มีดอกไม้ไฟน้อยเกินไป ข้าต้องการมากกว่านี้ เจ้าต้องซื้อให้ข้า ซูรี่จือพูดด้วยความตื่นเต้น ได้เลย ข้าจะซื้อดอกไม้ไฟที่ดีที่สุดในเมืองซือไหลเคอร์และจุดดอกไม้ไฟให้เจ้าเท่านั้น หยุดหวานได้แล้ว เซี่ยเซี่ยไม่สามารถช่วยให้หยุดล้อได้ ใครที่หวานกว่าข้า ซูรี่จือจ้องมาที่เขา ในขณะเดียวกันเสียงของหลานมู่ซือก็สะท้อนไปทั่วพื้นผิวทะเลสาบเทพสมุทร คนต่อไปคือถังหลิน ทั้งสี่ก็เงียบลงเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น พวกเขาอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่ผิวน้ำทะเลสาบและกำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว ผู้นำ ผู้นำกลับมาแล้ว พวกเขายังไม่ได้เชียร์เขา แต่พวกเขาตระหนักดีว่า ช่วงเวลาต่อไปจะมีความสำคัญมากสำหรับเขา และคู่รักในอนาคตของเขา ทำไมเธอถึงปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัวเอง ยิ่งกว่านั้น เธอไม่ได้เลือกผู้นำ เป็นเพราะเธอหึงงั้นเหรอ ซูรี่จืออดไม่ได้ที่จะพูด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ